เงียบทำเหี้ยอะไรมึงจะเงียบทำเหี้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณก็น่าจะรู้ว่าคนอย่างผมมาพูดตรง ถ้าจะมัวแต่ชักว่าวต้องลูดขึ้นลูดลง ผมว่าคงไม่เสียเวลาไปพูดชื่นพูดชม ผมไม่ค่อยจะยอมใครมึงก็รู้กูสู้คนอย่าเอามือมาลูบคม ก็แค่ปล่อยให้ลำทั้งมวลที่เป็นคนพูดก็จะได้เห็นกันว่าแรปเปอร์บางคนแม่งแรปเท่าไหร่ก็มีแต่ทู่ลง เล่นยาจนผอมสูบลงเฟกเงินแล้วก็ลงลูกถ้าไอ้พวกกูดีแม่งทีละคนคงได้เป็นพันดูแล้วอาการมันคงจะหนักครับท่านผู้ชมกูเห็นมันทำกันตามเป็นเทรนแต่เก่าก็ต้องมีแฟนในกับไอ้เจมที่เป็นสวะอ๋อทุกตรงไม่ต้องจับไมค์มึงต้องจับลูกกงอย่าห่วยในทุกขณะทุกจังหวะทุกโชว์ respect จากกูไม่ใช่สำหรับทุกคน
ที่กูสตรีนนี่อยากหลับสักงีบไหมไอสัตว์ถ้ามี flow ก็รีบใช้ skill มึงโคตรกากกูแดกมึงเหมือนสโมกี้ไบถ้ายังทำตัวเหี้ยก็อยู่ไม่เกินเลยสี่สิบห้าก็พอชีวิตมันหล่อมันหล่อไม่ทรหดต้องอดออมยอมจะอดไม่มีกองเงินกองทองมรดกถ้าใครไม่แน่จริงในวันสุดท้ายก็ยอมกันหมดกูเลยขัดเกลาแรปให้งามเหมือนมรกตแล้วก็พวกกูฟังกันตั้งแต่ rap god พี่ส่วนพวกเหี้ยนั่นน่ะแก๊งก๊อปปี้เพื่อนกูดิวปุ้นเลยไปแวะล็อบบี้รวมตัวกันเป็นม็อบเหมือนในแซบล็อกกี้กูเข้าใจพวกมึงคิดว่าแรปมันง่ายแต่ respect ก็มี limit ไม่ใช่ทุกคนที่มีสิทธิ์และจะได้มันก็จะเหลิงกันให้มากก็เพราะว่าคนมันแพ้กันได้ถ้าวันไหนมึงทำตัวให้น่าเคารพแล้วจะไหว้มา fuck
ที่ตอนฉันหนักคงไปขยับขึ้นลงคงต้องทำคอนเทนต์ขยับเพราะธนบัตรมันซื่อตรงกูขอยอมเป็นปรปักษ์เพราะกูไม่อยากชื่นชมแม่งไม่มีคอนเทนต์ฉลาดตอนเด็กมึงอาจดื้อนมมึงรวมตัวผู้สวายดอกขยะขึ้นธงใส่ทองเป็นเครื่องประดับและเพื่อนก็จะชื่นชมแต่ว่ามิตรภาพจะหักขึ้นเสือโดนจับขึ้นลงมึงทำรวยเป็นสุลต่านแต่เงินทุกบาทมันขี้โกงถือว่ากูหาที่ลงไอ้พวกขี้กากและขี้โคลนวันนี้จะลงที่ใครรู้แค่ไม่ใช่พี่โอมเพราะกูบอกจบก็คือจบถ้าใครไม่จบกูวิ่งชนเข้ามาหากูให้หมดเดี๋ยวกูจะตบให้หัวมึงทิ่มลงไม่ให้ค่าเด็กแว้นยิ่งแม่งดังแม่งก็ยิ่งสนยิ่งเล่ยิ่งกลยิ่งเหลี่ยมแล้วก็ยิ่งมนยิ่งเสี่ยวยิ่งกากแต่กูยิ่งแหลบแม่งก็ยิ่งคมเจและจี้สัตว์จี้จนต้องเข้าไปจี้บอกพี่
ตายตายตายสองตาย
ข้างบนข้างบน
ตายเหี้ย
มันมัน